พบกับช่อง NewsPlayZ แล้วก็เกม Roblox ในแมป The Dropper โดยวันนี้เนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด สี่สิบ ด่านครับ อ่ะ อันนี้ห้ามโดนนะครับ ห้ามโดนนี่ด่านธีมทะเลเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีปู โอ้ยจะถึงแล้ว จะถึงอยู่แล้ว ด่านสุดท้ายห้องนั่งเล่นเหรอ ปีนขึ้นไปได้ไหมอ่ะปีนขึ้นไปได้ด้วย สวัสดีครับพบกับช่อง NewsPlayZ แล้วก็เกม Roblox ในแมป The Dropper ครับผม อ่ะ วันนี้เห็นหน้าจอแปลกๆ ไม่ต้องสงสัยนะผมอยากลองทำคลิปในคอมมั่งนะครับ อ่ะ ก็ตามชื่อแมปครับ The Dropper Dropper ก็คือเราจะลอยตัวลงไปนะครับ แล้วเราก็ต้องหลบสิ่งกีดขวาง อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ซึ่งผมลองเล่นไปแล้วอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีใหม่นะฮะ ผมก็ทำการรีด่านหมดแล้วนะครับ ผมจะเริ่มที่ด่านหนึ่งใหม่ครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด สี่สิบ ด่านครับ ในโหมดปกติ อ่ะ ด่านแรกนะครับ ขอปรับมุมมองก่อน โอเค ด่านแรกไม่มีอะไรนะครับ โรยลงไปโง่ๆอย่างนี้เลย เออ เออ กราฟิกก็ ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ภาพ ภาพทิพย์ใช่ไหมเนี่ย ทะเลทิพย์ แล้วก็เสียงเพลงในแมปนะครับ ค่อนข้างเหมาะกับบรรยากาศ ฟังแล้วสบายๆครับผม อ่ะ อันนี้ห้ามโดนนะครับ ห้ามโดน ไม่มีอะไรมาก โอเค ผ่านได้อย่างง่ายดาย ด่านสาม เป็น snowman ฮะ อ่ะ เหมาะกับหน้าหนาวช่วงนี้พอดี ครับ เอาตาย เสียงเพลง ทำไมเสียงเพลงด่านนี้น่ากลัวจังเลย ชื่ออะไรลงมา ให้เป็นด่านที่ ครับ ชื่อ
ห้ามโดน
ค่อยๆยากกับด่านเล็กๆลงได้อย่างชิวๆ ด่านที่ห้า เป็นบ้านคน อ๋อ ห้ามโดน หญ้า โอเค ไม่ใช่หญ้าสิ พุ่มไม้ เสียงเพลงก็เปลี่ยนไปตาม สถานที่ของแมปนั้นๆนะครับ ในฟาร์ม เออ ดีอยู่ในทะเลจริงๆสักที มีปลาครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาอยู่ แปลก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนมีโทรศัพท์นะครับ นักเรียนแอบเอาโทรศัพท์มาเล่นเกมอ่ะเนี่ย อาจารย์ยึดไปหมดเลย เก้า ออกแนวฮาโลวีน ผีๆหน่อย ไอ้นี่อะไร น้ำเหรอ น้ำเหรอ เป็นด่านอะไรเนี่ย คือด่านเลยวะ ธนาคารเหรอ มีเลเซอร์ด้วย มีทางลงไหมเนี่ย ใครเคยเล่นก็บอกผมหน่อย เออ ลงมาได้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไง ยังไง ลงไหม ลงไหม ลงไปแล้ว ไอ้ด่านสถานีตำรวจ โอ้ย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 ไอ้ดาบ ไอ้ดาบฟุตบอลเมื่อกี้เลย ตำรวจ ตำรวจ สวัสดีครับ คุณตำรวจ ครับ อันนี้อะไร ด่านโควิดเหรอ โอ้โควิดไม่เอาผม ผมไม่อยากติดโควิด ลง ลง อย่า อย่าโดน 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 โอเค อ๋อ เปปป้าพิกนะฮะ
Here is Mister Potato. Welcome to Digger World.
This is Mummy Pig. This is Daddy Pig.
หมุนเอา จะถึงอยู่แล้ว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
ด่านอะไรไม่รู้ ค่ายทหารเหรอ อันนี้ก็ง่าย อันนี้ด่านอะไรเอ่ย เห็ด เออไม่ได้ตายมาหลายด่านแล้วโอ้โหขาว แสบตามากเอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ อ๋อด่านก่อนๆใช่ไหมไม่ไปดีกว่า แสบตามากเลยด่านเนี่ย โอ้อันนี้ต้องลงให้ตรงจุดด้วยใช้ความแม่นล้วนๆความแม่นล้วนๆไม่มีความแม่น โอเค ต้องลงให้ตรงใช่ไหม ผมจะกะยังไงวะ ได้ปะได้ปะได้ปะได้แหละเออ ผ่าน spider อุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว spider มันน่ากลัวมากทุกคน นี่ด่านธีมทะเลเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีปู โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงอยู่แล้ว ตรงนี้ดีกว่าเออปลอดภัย ครับอันนี้ก็ด่าน อะไรไม่รู้ แดงๆมีเลเซอร์ด้วย มีเลเซอร์ด้วยจะลงไงเนี่ย ลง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 ไหมลงต้นไม้เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ว่าดีสุดแล้ว แต่ว่าเล็ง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 เออ dropper ต้องใช้ความแม่นนิดนึงแล้วนะฮะ ว้าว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 ในด่าน หมากรุก ลงไหนได้บ้างเนี่ยลง โอเคผ่านไปได้ไงวะช่องแคบขนาดนั้น อันนี้ด่านสควิดเกม นะสควิดเกมก็มาโมกุวาโกจีพีออซึมนีดา ไม่น่าจะยากเลงไปแล้วก็ลงตรงนี้ ลงลงไหมลงไหมลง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 เออมาแนวหวานหวาน อะไรเชอรี่ เชอรี่ไม่สมจริงเลย เออหมื่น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 นี่ด่านโจรสลัด เฮ้ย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 ด่านสุดท้ายห้องนั่งเล่นเหรอปีนขึ้นไปได้ไหมอ่ะปีนขึ้นไปได้ด้วยอะไร อะไร อะไรวะนั่นเลื่อนไปเลื่อนมาโอ้ อ่ะแค่นี้พอแล้วครับอ่ะ The Dropper ก็ขอจบเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าไอ้ด่านที่เหลือเนี่ยมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกด่านไม่รู้ว่าจะได้มาเล่นเมื่อไหร่ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NewsPlayZ ด้วยนะครับผมตอนนี้ใกล้จะใกล้ใกล้หรือเปล่าวะใกล้จะสามร้อยซับแล้วนะครับอย่าลืมกดกดให้ถึงด้วยไปกดกันเดี๋ยวนี้เลยส่วนที่ขอจะลาไปก่อนครับบ๊ายบาย โดดลงดีกว่า มีให้โหลดลงได้หรือเปล่า เอา ฮะ ฮะ โดดลงอย่างนี้ก็ได้โอ้ ไปละ ตายคาส้วมเลย